สวัสดีครับวันนี้อ่า คลิปนี้มาแนะนำวิธีการ ลับมีดกรีดยางสอยนะครับ นี่ของพี่สุดหล่อนะครับ ดูแกรับนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ อ่า มีด ที่เขาทำมาเจาะยางนะครับ นี้ใช้ มีดที่ กรีดปกตินะครับตอนนี้มาทำเป็นไม่ปกติแล้วนะครับ
น้องกะไต
ใครทำให้ดูครั้งแรกนี่
ครั้งแรกอะ ครั้งแรกเอ่อ พ่อแหละ
อ๋อพ่อพ่อเคยทำมีดอย่างนี้
ครับ
อ๋อ รู้ไหมวิธีนี้คนไทยเขาทำไม่เป็นดี ก็ยังก็ยังทำไม่เป็น
ครับ อ๋อ บางทำเป็น
ไม่นั่นแหละเห็นคนมอญทำนั่นแหละ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยลองทำดูก็ก็เป็น
ลองลองทานดูแล้วก็ ทานดีกว่าคนทานเป็นแหละ
อ๋อ
มินลงหินนี้ก่อน คมมันหนาเอา ทั้งสองข้างเลย ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้
ได้ทั้งสองฝั่งเลย
หินมันละเอียดเท่ากัน เออ ไอ้ที่
เออรู้สึกคมมันบางนะ
รับกับหินนี่เลยเล็บรับกับเล่มใหญ่เลยเล่มเล็กเสียวมือ มินไม่เสียวเลย ผมนี่เสียวใจหายวาบ
เสีย ผมก็จ่ายตึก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 
<laughs> โอ้โหใจตึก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 เลย
อืม อืม
โอ้
หรือว่าไม่ไม่สวยดีหาแฟนไม่ได้
อืมใช่ใช่ใช่อ๋อขยับน้ำให้ใกล้ๆหน่อย
กำลังหา ครับกำลังหาแฟนอยู่นั่นแหละต้องรีบทำงานอยู่ครับ
อ๋อ เออ
ที่บนบ้านไม่ใช่แฟนเมียใช่ไหม
โสดๆนะครับ
ครับ
แต่ว่านี่จะหาแฟน
ไม่พี่สาวครับ
อ๋อพี่สาว
อ๋อคนนู้นพี่สาวไม่ใช่เมีย
ครับ
พี่สาวไปขอเมียให้มินด้วย
อืม
น้องชายอยากได้เมียแล้ว อ๋อจะเอาเมียมอญหรือเมียพม่าพี่สาวถาม
อ๋อก็ให้เป็นเมียกันแล้วกันพม่าก็ได้ไทยก็ได้อะไรก็ได้หมด
อ๋อ
ก็ให้เป็นเมียกันเลย
ได้กันหมดเลย โอ้
<laughs> เออตอบได้ดีมากครับ
ผมคนไม่มีไม่มีแฟนไม่มีเมียไปก่อนแล้ว
<laughs>
ได้แล้วพี่ของนะ อืม
อะไรเนี่ย
อืม มัน รับยากเนาะ
ครับ ตัดยากหน่อยครับตัวบัดมือเดี๋ยว
อืม
อ๋อพูดถึงอ้ามะพร้าวไหม
มะพร้าว
ได้แล้วแก
อืมจะกินเหรอ
ไม่บัง
อ๋อยังไม่เอา พี่มินจะเอา
ไม้ ไม้พายผมตั้งตรงนั้น
อ๋อได้ เดี๋ยววันไหนถ้าถอยเดี๋ยวผมค่อยขึ้นไปถอยก่อน มัน
เราเรามาดูนะ
กลัวด้านนู้นโดนมือเนาะ
ครับ
แล้วเมื่อคืน ไม่ไม่ได้ตัดนานนะเล่มนี้
ครับ เพิ่งเอามา
อ๋อเพิ่งเอามา อ๋อของเขาทำมาดีแล้ว อ๋อ <laughs> คิดว่าทำเอง
ไม่
ของใคร
ของหมู
ของลาอู
อีหมู
อ๋อไอโม อ๋อไอโมมันกรีดยางฉอยด้วย
เมื่อก่อนมันเข็ดยาง ลงหนุก ที่ติดกับมัน
อ๋อ ไอตอนนี้เขาล้มไม้ไปแล้วเนาะ
ทองผ่านไว้
ไอทองทำ
ครับ
อืมไอทองทำด้วยมีดสวย
ง่ายอ่ะ ง่ายอ่ะ
ให้เสมอหน่อยนี่
อย่างนี้
อ่า อย่ายกด้านนู้น
อืม
<laughs> ชอบยกจริงๆ
อืม
ถ้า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 ยกด้านนู้นด้านนู้นสูงขึ้นมาเดี๋ยวคมมีดมันจะไปทางด้านนู้นเวลาเราตัดมันตัดไม่เข้านะ
อ่า
ต้องให้เสมอ วางให้เสมอแต่ระวังมือด้วยนะ
ครับ
<laughs> ผมนี่ <laughs> ทำไงมาถอนพี่มินไปแล้ว <laughs> เออ นั่นแหละต้องให้สนิมออกหมดนะ ถ้าสนิมออกไม่หมดเวลามันมาโดนตรงนั้นมัน มันแข็งแข็ง มันเหนียว
ครับ
มันไม่ลื่นมือเวลาเรากรีด มันหนัก นี่เห็นไหมรอยหินมันกินเห็นไหมด้านนี้ไม่กินเลย นี่คมมีดมันไปทางด้านนู้นแล้วพี่มินรูปๆอย่างนี้ก็ไม่กินแล้วเห็นไหมไม่สะดุดมือเลยมันมาสะดุดด้านนี้เลย
อ่า
อ่า
อืม
นั่นแหละต้องต้องให้เสมอด้านนอก
ฮะ
อ่าให้เสมออย่างนั้นแหละ
นี่ฮับ <coughs> ฮับ นะเขาเรียกฝึกฝึก
ฝึก อืมฝึก
ฝึกลับเม็ดอยู่ครับ
นั่นแหละด้ามมีดต้องยกให้สูงขึ้นหน่อยมันไม่งั้นมือเราตกเดี๋ยว
อืม
อ่าเห็นไหม
ครับ
เออ มือนี่ก็กดให้ให้ลงต่ำหน่อยมืออ่าอย่างงั้น อ่าเห็นไหมมันเริ่มกินด้านนี้นู้นบ้างแล้ว มันเราไม่เคยชินเนาะ
ครับ
ได้แล้วมั้งด้านนี้ได้แล้วเห็นไหมมันกินด้านนี้ได้เห็นไหม
ครับ
อ่า มันเสมอแล้ว
นี่ไปไหน
ได้ได้ เอาได้แล้วถูกฝั่งนู้นนะ
นี่ต้องเสมออีก
ด้านนั้นไม่ต้อง ให้มันเอียงไปด้านนั้นเลยอ่าปกติเลยอ่า ได้แล้วมั้ง นี่วิธีการลับโอ้โหเงียบเลย ให้มันค้ำอยู่อย่างนั้นแหละเนาะ ไม่งั้นโดนมือ ใช่ไหม
ครับ
กลัวมันพลาด
ครับ ลื่นนิดเดียวก็โดนนะ
อืม
นะพี่น้องแฟน ผมบอกว่าไม่ได้ดิโดนมือ เขาบอกว่า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ๋อ
เยอะแล้วล่ะ พูดยังไม่ทันเสร็จอันนี้เป็นเต้น
อืม
ประมาทไม่ได้
อืม เจ็บนะมีดกรีดยางเนาะ
อืมโทยิงแจกอีกบางโทย่างเลย
อืม
เดินมาในตรงไหนผมโดนโทหมดเลย
เราต้องจับมันไว้ก่อนเวลาดึงขี้ยาง ถ้าเราไม่จับมันมัน ตีไม่เข้าตาเนาะ
อ๋อมาปะ อืม
นี่มามาผมแสดงให้ดูท่อนหนึ่ง เอามาถือ
ป้าชักเลยเลยป้าที่เราระ
มองเห็นไหม โอ้ย
ครับ
ผิดด้านนะ
อืม ต่อหุลาหน่อย บังทุบมั่งเลย
ฮะ
ทุบมั่ง
เนี่ยพี่มินใส่ แล้วมันอยู่อย่างนี้เลย
ครับ
<coughs> เอามือนี้ก็ได้เนาะ
ครับเออบังทันนะ
ตรงนี้มันยังไม่คมเลย มันยากนะ
ครับ
<laughs> มันไม่ถนัดด้านนั้น
เพลงเพลงเก่า เพลง
ทำได้ไหมแบบนี้ <laughs> พอได้อยู่เยอะ
อืม
<laughs> ผมนี่ ยังถนัดท่าเดิมอยู่
อืม
เนี่ยเห็นไหมวางหินเสมอเลย
ครับ อืมสำคัญตรงนั้นแหละบางนะ
อืม ตัวนี้อันตรายกว่าตัวนู้นเนาะ
ครับ
บองก็อยู่ที่เป็นตอน
<laughs>
แต่ถูกมั้ง จะมอง หมูพอlấy họ lấy em kia còn cậu mà mình đây
นี่พอเรารับเสร็จด้านด้านนี้เราเอียงๆหน่อยก็ได้
ไปมาหาเดี๋ยวตอมจะเอามา เนาะ ตรงไหนตรงเท บอก อืม บอก หาโปรจ่ายว่ะ
Chia ra cả thác đầu à.
เสียงว่ามังจะช่วยโปรจ่ายเนิมได้เนาะ โปรจ่ายเนิมได้ เฮ้ยมองจานตาอ้วนนะเก๊จะเดินจ่ายจ้ะ เดินจ่ายจ้ะ เป็นหมูควงตักขวายบางตะอ้วนตักขวาย บ้ารังล่าให้ช่วยก็มันอย่าง น่าได้ก็ไม่ถึง แม่เราเป็นกระเป็นนางกระ ได้ก็ก็กระเชงานก็ตามหมากได้ นักระยะก็น่ามาสะอาดนะยี่เจ้าอ่ะ ผมไปอุ้ยเจ้าเหรอบ้า ผมไปก็ปากเนี่ยเย็นจ้า
Để ưa chong xong mà lời ư này.
ก็เลยใจใจปลุกปากลายด่ะ
Vìผมไม่เธอ ซ้ำอุจำปากนะรักเก้าปากแล้วเฉิน
ไอ้หันเราเสียนใช้หน้าเกิดก็
เนี่ยคมมัน มันจะ เสียเวลาถ้าเรา
อืม
ไม่เช็ดให้สะอาดนะรอยสนิม
นอตมามันแชร์รถไฟถ้าใจไปยาจอก
มันทำให้เหล็กมันอ่อน
ไม่ต้องแช่นานนะ
มายารถไฟ
เวลาเราไม่ใช้ก็เช็ดให้สะอาดแล้วก็
ครับ
ว่าจะมือปีมันแฉ
ทาน้ำมันไว้ ไม่งั้นเหล็กมันเสียหมด
ครับ
ถ้าสนิมจับนะ
โนตเออมันเป็นข้าวเปล่า
มันกลายเป็นเหล็กสังกะสีเลย
ครับ
จะช่วยในร้านฮะ ใครได้ช่วยได้เจ้าในร้าน ไอ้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 นั่นแจกไอ้เนี่ยอะไรก็ เนี่ยเราบอกตาบาระไฟ đâu đâu nó tê cái rớm.
คมมีดมันร่วง เพราะว่ามันเป็นสนิม
เนี่ยเราบอก บ่มึงเลย
ถึงเพียงเนิง ก็ตอนเลี้ยงขดาชับรอนะก็เงยจีบลนนอมเลยขายนี่เลย
เนาะ
เลี้ยงขดาปลา นอมเลยขายเหรอ
ไอ้ฮะได้มันได้จะดูสิเยอะมา โอ้จะไปให้มัน ពេលប៉ាយចំណុចនៅគាត់ធ្វើបេได้ឈោមកកំតចាទីឈោមិនមកក៏នៅក្រៅតែខ្ញុំទៅ แล้วเดี๋ยวไปจับเขาจนก็เมาที่เหยียบมันจังเลย ปัจจุบันเขาที่บังตาจ้ะ
Trời hơi cái đó. Cái play cái việc không thể ta nghĩ nha cái kết tập ra.
ไอ้ปลายไอ้ก็ไป เงาที่กว่าเป็นเงา เงาจะไม่เป็นเงา เงาที่กว่าเป็นเงา ที่ปอนกันโน่ โน่กระมือ ที่คอยจะ
โอเค น่าจะได้นะเนาะ
น่าดูฮะบัน หนาวจ้ะ จีกระบาตาหนาว
ยังยังยัง
เออแล้วไอ้
ทางนี้อีกนิด
ดูหนาวจุดนี้ ดูบ้านจ้ะ ปัจจุบันดูหนาว ก็มันบอกจุดบอกมันต้องบอก จีกระโตให้เป็น
คมมันเสียรอยมันขึ้นสนิม
ก็ยป้าป้าก็ได้เกิดใจ
อืม
ถ้ามัน
เกิดนี่ปะ
ไม่ขึ้นสนิมมันไม่เสีย
ครับ
เราตีก็เกิดแต่ในเยี่ย ว่าไง อ่า
อืม
อ๋อ
มันจะ
ตากมันกากอยู่
พับไปด้านนู้นบ้างด้านนี้บ้างนะ อืมถ้ามันขึ้นสนิม
ตากก็กากอยู่ต้นมหาตาอ่านใหญ่
ครับ
จะทายไรโซ
อืมได้แล้ว
ตามาในสบตาตนบาเจ้า
อืม
อืม
เข้าได้
อืม ก็
โอเค
รัก
เอาเลยครับ
รักมรนาว
สวัสดีครับ
เสร็จแล้วครับสวัสดีครับ
ร รักการักกรอยบาตาตหะ